กินคุ้มอะค่ะ เราจ่ายไปราคานี้แต่เราได้มากกว่าราคาสิบเท่า เมื่อก่อนหน้านี้คือมั่วมั่วมั่วไปหมดพอเรียนกับอาจารย์โอเคเข้าใจแล้วว่าเราต้องสร้างตัวตนให้ได้ก่อนสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วค่อยจะปิดยอดขายได้ในทีหลังค่ะ อยากจะแนะนำอาจารย์โน้ตเลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รู้จักอาจารย์โน้ตทาง Facebook นะคะคือตอนแรกเนาะเริ่มจาก TikTok ก่อนเนาะ TikTok เราช่องเราอะเรายังโพสต์มั่วอยู่เลย คือจับไม่ได้ว่าตัวตนของเราอะเก่งเรื่องอะไร ตัวตนของเราช่องของเรากำลังให้ความรู้เรื่องอะไร พอได้มาเรียนกับอาจารย์คือช่องของเราต้องสร้างตัวตนด้วยความว่าตัวตนของเราอะทำยังไงให้คนรู้จัก เมื่อก่อนหน้านี้คือมั่วมั่วมั่วไปหมดพอเรียนกับอาจารย์โอเคเข้าใจแล้วว่าเราต้องสร้างตัวตนให้ได้ก่อนสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วค่อยจะปิดยอดขายได้ในทีหลังค่ะ อยากจะบอกคนที่กำลังลังเลนะคะว่าจะมาเรียนที่ไหนเรียนกับใคร อยากจะแนะนำอาจารย์โน้ตเลยค่ะ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เกินคุ้มอะค่ะ เราจ่ายไปราคานี้แต่เราได้มากกว่าราคาสิบเท่า อาจารย์ไม่ใช่แค่สอนวันนี้ กลับไปสามารถสอบถามทักถามได้ตลอด เหมือนกับว่าเราเรียนไปตลอด ดูแลจนเราจะโตอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเรียนวันนี้เสร็จทักไปถามไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่ค่ะ แกดูแลสามารถดูแลสามารถซูมได้อีก เอาใจลูกค้าได้ใจลูกค้าเลยค่ะ คือเรื่องเนี้ยค่ะ ชอบมากค่ะ